สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองไปเมื่อสุกุสุคนสำหรับคลิปนี้กาพิเศษอะไรพี่น้องกาอนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแม่เมย์เด้อบุญใหญ่เจดีแม่เมย์เราเห็นน้องอนุนบอสบายแล้วเลยฝากเงินมาให้พี่น้องกาลูกชายเพื่อนบอสสบายเพื่อนเลยเป็นห่วงฝากเงินมาให้ปลุกแขน ผูกแขนเอาขวัญพี่น้องผูกแขนหับขวัญเพราะว่าตามมีข้อประเพณี้นะเพี่น้องเนาะบนใบกับผูกแขนเอาขวัญแล้วก็เป็นขาสาเป็นขาพยาบาลหลักการเป็นจำนวนเงินทั้งหมดหาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่น้องแล้วก็ให้แม่บลากุ้งสี่พันบาทให้พ่อไก่แม่สองพันบาทกีนเหล่ากาเอาไว้ผูกแขนน้องอน่นหับขวัญแล้วก็รขาใส่จ่ายพี่น้องจนเงินขายจนนี้ได้เพี่น้องเพราะว่า อาฟุ้แคนหับขวันเป็นหองเห็ดตามพิธีนะเป็นหองพ่อขอบคุณละลายได้แม่เด้อให้แม่ยมันคนเย็นเด้อให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะแม่เด้อขอบคุณแม่ละลายได้จ้าเนาะท่านจะขอขอบคุณแม่เมื่อได้ยินชมกำลังแห่งจิตแห่งใจมาไม่ครอบครัวบำรุงมาโดยตลอดทางสันทั้งครอบครัวบำรุงกตบ่มียังเนาะเออมีแต่ความป่วยคลอน บวไม่เม่จุงประสบมีแต่ความขความเลินเลยจได้อไอะไแนี้เออันจะนไข้าจไปซ้ใ้ของวยเงนทององงามใครได้ม่อองามใครได้ฉนมันไปหาขาไปทางไดกระท้อนงขายสินของไดเม่าเม่อม่วนนั่อยู่บ้านขายคนมาซเป็นทงเมไปจะรีมเขานาให้เสียลคงจะเงินเันจะเดินนบ้านกให้ขอแทงของทำ ม,มั่นกันดูคแนอเม่เด,ดอแล้กเริญงงเรื่องทุกิี่ทีท่ิตลอดไปใหาา่ทีไ้เงี่ยรานนี้เรินงเรื่องอแ้นแนอใเข้าใจแล้แม่เด้อฝากเงินมาให้ขอให้เจ้าอยู่ดีมแหงเด้อสุขภาพแข็ง กใจลายๆต้อกับเงินที่เหลือกับไปแรกไปน้องอันผูกแขนเอาควันน้องนนนนองนน่บสบาย้องก็เลยมันนก็เลยมาตัดผูกแขนน้อยภาไในครอบครัวนะผูกแขนเอาขวันน้องอนนตามฮิตของบนพี่นี่ะไพ่น้องน

พู <transplant> ้แขนน้อยี่น้องผู้แขนภายในครอบครัวนี่มีเครื่องยาง่มาต้อนนนเป็นเครื่องนู้เครองงนีเคื่องงดีตอยเให้งเลยเออให้้งเออดีมเออดีเลยออันีลูกีี้อที่พิเศษแล้วเนาะ

ลงเลยลเลยมเออขอนเอออยู่นดูทเนเอออยู่มองดจะใดกัให้มาเอออยู่นดนพอที่ได้เออขอนทันของเออเ็จไหนไข่นมีเอิไข่ด้ป่ยไข่เลยขดเออยเงินน่เออขอนน้าลงมาขอมามามาแวขอน มาแล้วดูแล like ้แห oh. oh, uh, ้งแล้คูณเงินแม่คนทหูลูกไม่เม็ไฮไลท์อีเงินนั้นลูกน้องแขนไปหาหมอน้องเสาไปหาหมอลูกบ่อเม่เม่ก็เห็นลูกชายบมสบายก็อยู่มาได้พี่้องก็เลยฝากเงินมาให้ทุกคอต่อแขนนะยังไงขวนกลับขึ้นมาดีคือเดาเป็นดีแล้

เกี้ยขี้เกี้ยนเดินก็จตู้บูมอะไรได้ดินได้เด้อสาววิจารณ์มาแห้งไปผ่อนให้ด่างไปด่ดงแล้วให่แห้งให้แห้งเลยเสร็จแข็งแห้งผิวหังแข็งแห้งจะซื่ออยู่แแห้งเต็มพวกนั่นก็ซีแห้งกบวแห้ง กัตุคำอย้ขออนอบคุณแม่เด้อแมเอขอคุณหลายๆได้ไมเด้แต่อานท์นาะขอบคุณแม่ขคุณแม่ม่เด้ออใจแม่อใจแม่อลูาเป็นลูกชายม่มหลก็ขอขอบคุณแม่มอที่หักแพงน้องอานนท์ติดตามอยู่ตลอดนะ แดีใจแล้วมีลูกคอยลูกอานนกรโชคดีที่ได้พ่อกับแม่ม่คนดีๆนะที่หักแพงเพิ่นทำลูกซ้ายสร้นสร้างบุญความกันอันนท์เขาคนไม่แม่เ่หรอไม่ับผมนอานนไรดั้นแต่ะไนั้่นอันนี้ได้ได้ยังไงแม่มา ก๊ละแล้วกันมายต้มให้นุนพี่น้องวคนกินเพนใหญ่ไว้แข็งๆเ้าไข่กเยจะเท่าแล้วทานทนี่เล่นเลเด้อเยนต่ดไข่บ่อยเส้าไข่เสร็จได้เสร็จไล้เลยก็่นหมดล เมทมล์นหน่อยเซ่ส่วนเงิน, <S 2> <S 2> <ฮ>งนก้อนนี่กะเก็บไว้ให้น้องอานนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วกะเวลาเอาเอาไว้ซื้อแพนพุนเป็นเพิดอนพี่น้องเป็นขาใช้จ่ายได้ไหมเด้อลูกกับกระแดรไปใส่ทุกทีกระแดรได้ไหมเด้อใส่น้องอานน,น,นนแล้วกะชื่อ,อยูซื้อกินในครอบครัวจำนวนหนึ่งกะเก็บไว้ให้น้องอานนอนีกจำนวนหนึ่งอยกางชนหนึ่งกะซื้อขาแพนพุนเป็นเพิดนี่แหละพี่น้อง มาพ่อได้ก็ห้องนั้นเนาะห้องนั้นาปมาจีแล้นดนาอะไรไหมเอามาต่หไรเติบไได้ได้เงินเพื่อนาแล้วยามลูกเป็นกรเพื่อนไปลวกล่นหมตาตึกไเสร็จซ้อมออกันสวกลนซมเออกกนแมวมีคือวกแวยามอยู่ห้องหมอ่เพิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณแม่แม่ครี่แท้แข็งขอบคุณบะกุ้งหักแทงน้องอน้นอลูกแท้ๆางนี้ขอบคุณแม่ละเด้อบุตรธรรมขอบคุณแลเด้อจ้าขอบคุณขอบคุณบุตรธรรมจับใจฝากไปเด้อฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากน้องอ้นนคูกน่ารักเด้อพี่น้องนะเห็นตันนาแฝงแล้วอันนั่นแหละลาไปก่อนจ้าพี่น้องไปดีไปดี ขอขอขอบใจนะพ่อใหญ่จดีรอบหนึ่งพี่น้องกาฝากน้องอนนนออมอกอมใจพ่อแม่พี่น้องเด้อคนน่ารักพี่น้องนะอ่งอ้าอ้ี้าอ้วอา้อว้อ้าอ้า